ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำพิธีเปิดหอประชุมราชแพทยาลัย และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปริญญาบัตรและอนุปริญญา ให้แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งนับเป็นวาระแรกของหอประชุมแห่งนี้ ที่ได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานปริญญาบัตร และใช้สถานที่นี้มาตลอดจนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนย้ายไปที่สวนอัมพร หอประชุมแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ที่ดินซึ่งทางราชการเวนคืน จึงได้จัดสร้างหอประชุมขึ้นบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยเงินของผู้มีจิตศรัทธา ได้แก่ศิษย์เก่าศิริราช และประชาชนทั่วไป เงินจากการจัดงานฉลอง หกสิบ ปีศิริราช และเงินจากสำนักงานสลากกินแบ่ง หอประชุมมีรูปแบบอาคารเป็นศิลปะประยุกต์ผสมผสานสถาปัตยกรรมไทยประเพณีกับอาคารร่วมสมัย มีความจุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน นอกจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำพิธีเปิดแล้ว ยังเสด็จพระราชดำเนินมาทรงดนตรีณหอประชุมแห่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เหล่าคณาจารย์และนักศึกษา หอประชุมราชแพทยาลัยยังได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะ สถาปัตยกรรมดีเด่น ประเภทอาคารประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วย ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง